ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามีหลวงพ่อรวยวัดตะโกมานำเสนอกันนะครับ เริ่มจากองค์แรกเลยนะครับ เหรียญนี้เป็นรวย 88 นะครับ หลวงพ่อรวยวัดตะโกรุ่นรวย 88 เหรียญนี้ไม่มีกล่องนะครับ เหรียญนี้เอา300ส่งฟรีครับ เหรียญนี้นะครับรวย 88 ไม่มีกล่องนะครับ เอาเหรียญละ300ส่งฟรีนะครับ เหรียญนี้ เหรียญประสบการณ์รถไฟชนนะครับ เหรียญนี้เหรียญอุดมสมบูรณ์พูนสุขนะครับ ปี 55 หลวงพ่อรวยนะครับ 300ส่งฟรีนะครับ อันนี้ก็300ส่งฟรี มีอยู่2เหรียญนะครับ มีอยู่2เหรียญ เหรียญละ300ส่งฟรีครับ ทักไลน์มาได้นะครับ ท่านที่สนใจ ประกันแท้ให้ทุกรายการนะครับ หลวงพ่อรวยวัดตะโก ประกันแท้ให้ทุกรายการครับ นี่ก็เป็นนางกวักนะครับ รุ่นส่งน้ำนะครับ ปี 41 นะครับ นางกวักนะครับ หลวงพ่อรวย สวยๆเลย มีกล่องให้ครบ องค์นี้เอา700 บาทครับ พระสวยแชมป์นะครับ องค์นี้ พระสวยแชมป์นะครับ นางกวักนะครับ ทักไลน์กันมาได้นะครับ ถือว่าทักในเฟซก็ได้ครับ Facebook วัดพระบาท ขอชมรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ทักไลน์มาได้ ทักเฟซมาได้นะครับ รวยมหาเศรษฐีนะครับ รวยมหาเศรษฐี 300 บาทครับ ส่งฟรี รวมค่าจัดส่งให้แล้วนะครับ รับประกันแท้ให้ทุกรายการนะครับ หลวงพ่อรวยวัดตะโก เช่าบูชาไปจากผม ผมรับประกันให้นะครับ รับประกันให้ทุกรายการ รับประกันแท้ให้ เหรียญนี้ก็เหรียญอุดมสมบูรณ์พูนสุขนะครับ รถไฟชน เหรียญนี้ไม่มีกล่องนะครับ เหรียญนี้ไม่มีกล่องเอา250ส่งฟรีครับ ไม่มีค่าจัดส่งนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับ นี่นะครับหลวงพ่อรวยวัดตะโก แท้ทันนะครับ แท้ทันรับประกันให้ ทุกรายการตรงนี้นะครับ เหรียญนี้ไก่กระซิบครับกฐินปี57เหรียญนี้ลุ้งๆเลยครับ ลุ้งสวยงามเลยเหรียญนี้ ลุ้งสวยงามเลย นี่นะครับสวยๆสวยๆเลยเหรียญนี้ สวยๆเหรียญนี้เอา600ครับสวย ประกันสวยครับเหรียญนี้ เอา600บาท หมายเลข2นะครับอันนี้หมายเลข1ครับปี57เหมือนกันนะครับกฐินไก่กระซิบครับ ไก่กระซิบกฐินปี57เหรียญนี้เอา400ครับ400รวมส่ง400รวมส่งให้ ยอดนิยมครับกฐินรุ่นนี้กฐิน57ไก่กระซิบครับมีโค้ดไก่อยู่ข้างๆใบหูหลวงพ่อนะครับ ไก่กระซิบ ต่อไปนะครับ เหรียญอายุวัฒนมงคลนะครับเลี่ยมกันน้ำพร้อมห้อยได้เลยนะครับเหรียญนี้ ไม่มีกล่องนะครับกะไหล่ทองนะครับ390 บาทรวมส่งครับเหรียญนี้ ทักไลน์กันมาได้นะครับ ทักเฟซมาได้เลยไลน์วัดพระบาท เฟซบุ๊กวัดพระบาท ประกันแท้ให้ทุกรายการ กระไหล่ทองสวยๆนะครับเลี่ยม พร้อมห้อยคอได้เลยครับ อันนี้ก็เป็นรูปหล่อกฐินนะครับ ปี56เนื้อทองแดงครับ เลี่ยมกันน้ำพร้อมใช้แล้วครับ เอา390 บาทรวมส่งครับ องค์นี้390 บาทรวมส่งครับ นี่ เลี่ยมพร้อมห้อยได้เลย อันนี้ก็เป็นรวย88นะครับ รวย88สวยเดิมมีกล่องให้นะครับองค์นี้350 บาทรวมส่ง องค์นี้นะครับ350 บาทรวมส่ง350 บาทรวมส่งนะครับ แล้วก็อายุวัฒนมงคล อันนี้มีกล่องนะครับ เป็นทองแดงนะครับ เหรียญนี้เอา250 บาทรวมส่ง สนใจทักไลน์กันมาได้นะครับชมรูปเพิ่มเติมได้ เดี๋ยวผมส่งรูปให้ชม นี่นะครับ หลวงพ่อรวยวัดตะโก องค์นี้ กฐิน56ทองแดงเหมือนกันนะครับองค์นี้ ไม่มีเลี่ยม องค์นี้เอา350 บาท รวมส่งแล้วนะครับ จัดส่งให้ ในราคานี้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ต่อไปก็ เหรียญชนะจนยอดนิยม ชนะจนนะครับ หลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ ชนะจนสวยแดงเดิมครับ เหรียญละ650 บาทรวมส่งครับ ไม่มีกล่องนะครับไม่มีกล่อง650 บาทรวมส่ง นี่นะครับ มี2เหรียญนะครับ มี2เหรียญมี2เหรียญให้เลือกนะครับ มี2เหรียญให้เลือก นี่นะครับ ชนะจนปี56นะครับ ชนะจนเล็กนะครับ ชนะจนหลวงพ่อรวยวัดตะโก ชนะจนเล็กครับ ฝากติดตามด้วยนะครับจะมีพระเครื่อง มาให้ชมกันอยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีแหวนนะครับแหวนอยู่วง2วง มีแหวนชนะจนนะครับ แหวนชนะจน วงในเท่ากับประมาณเหรียญบาทนะครับ แหวน มีกล่องให้ครบนะครับ แหวนชนะจน 5,000 ครับวงนี้ 5,000 รวมจัดส่ง อันนี้ก็เป็นแหวน รุ่น2ครับ รุ่นนี้เอาวงนี้เอา 3,500 ครับ ลงยาแดง เนื้อเงินครับ สนใจ inbox กันมาได้นะครับ ครับขอบคุณที่รับชมครับทุกท่าน